สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเกาหัวหนักโจ นูโวเจอพิษเพจปลอมโพสต์อวยป๋าเทพแซะคนหน้าเหลี่ยมลั่นผมไม่รู้เรื่องนาทีนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสสำหรับโจจิรายุทธหรือโจ นูโวที่ล่าสุดเจอเข้ากับผู้ไม่หวังดีสร้างเพจปลอมออกมาปั่นกระแสด้านลบให้หนุ่มโจต้องปวดหัวซึ่งทางโจเองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเพจดังกล่าวที่ระบุข้อความว่าป๋าเทพถึงเจ๊งมาทุกรอบแต่ลุกขึ้นสู้ทุกรอบไม่เคยโกงใครต่างจากคนหน้าเหลี่ยมที่โกงชาติจนไม่มีแผ่นดินอยู่ผ่านไอจีส่วนตัวด้วยแคปชั่นแจ้งว่ามันเพจปลอมครับมีหลายคนทะเลาะกับผมโดยผมไม่รู้เรื่องเลยด้านชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นต่างคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าให้โจนั้นลุกขึ้นมาเอาผิดคนปลอมเพจเพื่อจะได้หยุดสร้างความแตกแยกเสียทีคนจะได้เลิกเข้าใจผิดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ขอบคุณครับ